ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนครับผมเนาะเอาพี่น้องมาแบบด่วนๆเลยสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะเย็นวันที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อเย็นนี้ครับผมเนาะเอาวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะเข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่างเนาะผู้ใดที่โพดที่โพดแท้พี่น้องเนาะก็คือเซียนเขมราฐครับผมเนาะเข้าบนหกสี่ตรงๆแต่ว่าแปดสองออกตัวกลับพี่น้องเนาะเพราะว่าสี่ตัวออกสองแปดหกสี่เพิ่นกะกำชับอยู่ชุดเด่นบ่ค่อยมาพี่น้องแต่ว่าจะมาชุดรองก็มาจริงๆครับผมเนาะสำหรับเซียนเขมราฐครับผมหกสี่เข้าตรงๆแล้วก็แปดสองเข้าตัวกลับครับเข้าตัวกันด้วยเนาะสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่น้องเซียนเขมราฐครับเนาะเลขชุดเด่นเพราะว่าไม่อยากบ่อยากรุดอยากรุดแล้วพี่น้องเนาะแต่เพิ่นเลยเอาชุดรองมาให้ชุดรองนี่เข้าแทบทุกงวดเด้เพิ่นว่าเนาะแต่ว่ามันก็มีสองสูตรเนาะสูตรละสามตัวพี่น้องพี่น้องพิจารณาเอาแต่ว่าชุดกันชุดกันเข้าแปดสอง สองแปดออกตัวกลับได้พี่น้องเด้อคือเซียนเขมราฐครับผมเจ้านี่น่าสนใจได้พี่น้องเด้อเขามาดีอยู่เขามาดีเขามาเลขวิ่งเลขยังกะเขาเนาะจับคู่ให้ก็ถือความพี่น้องเขาก็เข้าตรงๆพร้อมตัวกันเข้าตัวกลับเนาะก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเซียนเขมราฐเอาก็ดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับผมเนาะที่ได้หาตัวเลขแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเป็นรายวันเด้อพี่น้องเด้อเอาเพิ่นให้มาตั้งแต่ต้องงวดแล้วแหละแต่ว่าทางช่องเพิ่งจะมีเวลาทำเนาะก็ไปกดติดตามได้พี่น้องทีมงานมหาเฮงมีหลายช่องทางอยู่เพราะว่าช่วงนี้จะวุ่นกันอยู่พี่น้องเอามาตามต่อครับผมสำหรับวันจันทร์ที่เก้านี้เนาะอาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างคือเก่าบอเพิ่นจะให้มาชุดเต็มชุดรองคือเก่าแล้วก็ชุดกันพี่น้องแต่ว่าพิเศษสุดๆค่ำคืนนี้เย็นนี้มีสี่ตัวมาฝากครับเนาะเซียนเขมราฐได้เพียงเด้อ แล้วก็จะ ลงพร้อมกับเซียนขาดปั้ดด้วย ให้เห็นกันด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าแต่มีสองเซียนอ่าเพราะว่าเพิ่นส่งให้มาก่อน เนาะก็ ไผรอเซียนขาดปั้ดกะ คลิปนี้กะมีพี่น้องแยกเอาครับผมเนาะสำหรับเซียนเขมราฐกับเซียนขาดปั้ดเนาะมักของท่านใดตามของท่านใด ให้พิจารณาเบิ่งเอาครับผมเนาะ สำหรับเซียนเขมราฐครับผม ชุดวิ่งชุดนั้นก็มีอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เอาจับคู่รถส่วนมากคนบ่ค่อยมักวิ่ง เนาะจับคู่ให้เลย หรือว่าผู้ใดมีมักวิ่งอยู่กะ จังว่ากันแต่ว่าอันนี้เอาแบบฉบับย่อพี่น้องเอาจับคู่เลย เนาะ ชุดเต็ม ชุดเด่น เพิ่นจับคู่ให้หนึ่งสี่ สามแปดแล้วก็สี่แปดด้วยพี่น้องเด้อ ชุดรองครับห้าสี่ห้าหกสามเก้า ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง นี่คือชุดเด่นชุดรองอย่างละสามชุดครับ เพิ่นก็บอกไว้ว่าอยู่ชุดเด่น บาง แต่ก่อนนี่เคยออกตลอด เนาะแล้วก็เฮ็ดกันไว้แล้วพี่น้องชุดเด่นชุดรองหกคู่ เน้นไปกลับด้วยเนาะหากผู้ใด งบหลาย มีโอกาสแตกข้างบนข้างล่างเหมือนงวดที่ผ่านมาแหละพี่น้อง แล้วก็มี สี่ตัว ส่งมาล่าสุดพี่น้องสี่ตัวเนาะ อ่าอันนี้เอาพี่น้องพิจารณาเอาเด้อแต่ว่าเพิ่นเน้นๆก็คือหนึ่งสี่กับสี่แปดเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นให้เน้นขีดเส้นใต้ เน้นส่วนมากตัวเน้นเนี่ยแสดงว่าตัวเด่นเลยล่ะ เนาะให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับลาวเขมราฐอ่าเอาไปรับชมรับฟังนำกันเอาแคปหน้าจอครับลาวเขมราฐเด้อพี่น้องเด้อ นี่ชุดเด่นก็หนึ่งสี่สี่แปดครับ แต่ว่าก็มีโอกาสชุดรองนี่ก็เพื่อพี่น้องมัก อ่าหรือว่าตรงใจ อ่าเบิ้ล มีโอกาสมากขึ้นกันเพราะว่าไม่มานานแล้วสำหรับเลขเบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อ ต้องมีที่ไปที่มา เขาจะเฮ็ดตามสูตรครับผม แล้วก็แถมท้ายด้วยมาสี่ตัว อ่าเนาะสี่แปดหนึ่งสี่ สี่แปดสองสี่ อ่า เนาะ เป็นสูตรแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง เนาะเป็นเซียนเขมราฐครับผม อ่าวันศุกร์ที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่าง เอา วันจันทร์นี้จะเป็นจั่งใด ครับผมเนาะเอาแคปหน้าจอเอาไปเบิ่งด่วนด้วยพี่น้องเด้อสำหรับเซียนเขมราฐครับผม เอาต่อไปครับผมท่านต่อมาก็คือขาดไม่ได้ ลาวขาดปั้ดครับอ่า เอ็มมินขออนุญาตเอามาใส่กันได้พี่น้องเด้อเพราะว่าจะได้ กระชับรวดเร็ว เนาะมีสองเซียนเอามาเอามา พี่น้องแยกเอา เนาะเซียนขาดปัดกับพ้องเซียนขาดปัดใครที่ตัดติดตามเซียนขาดปัดก็ อ่าเบิ่งเอาเพราะว่าเฮาแยกให้พี่น้องเนาะเพราะเบิก อ่า มันไม่มีเวลาทำคลิป เวลามันหน่อยเนาะบ่เข้าวันเว้นวัน เนาะสำหรับเซียนขาดปัดก็ให้มาหกคู่หกหางเหมือนเดิม เด้อพี่น้องเด้อกับวิสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งครับ หกคู่หกหางเหมือนเดิม แต่ว่าเน้นเน้นฝากมากก็คือเน้นเน้นแน่นแน่นเนื้อเนื้อ ว่าจังสันละก็คือห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ครับ สำหรับเซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเอาไปแยกเอาใครติดตามเซียนเขมราฐก็เอาไป ฝากพิจารณาเบิ้งหรือว่าใครติดตาม เซียนขาดปัดก็ เอาไปพิจารณาเบิ้งครับผมทุกท่าน เนาะเพิ่น ขาดสรรให้มาเป็นอย่างดีเด้อพี่น้อง เนาะอยากฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง ให้เป็นแนวทางให้เป็น ค่ากับข้าวกับน้ำ เย็นวันที่เก้าวันที่เก้าเดือนเก้า มื้อนี้มือแห้งมือปังมือสันวันดีเด้อพี่น้องเด้อ เนาะวันที่เก้าเดือนเก้าเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ เอาสำหรับเซียนขาดปัดครับผมเนาะ แคปหน้าจอเอาพี่น้อง ร่วมใส่กันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพี่น้องให้แยกเอา เซียนเขมราฐกับเซียนขาดปัดครับ ตามเซียนเขมราฐก็จัดไปหรือว่าเอาเอาไปวิเคราะห์ใส่กันเด้อพี่น้อง เพราะตัวเลขอาจจะมีบนมีล่างแต่ละท่านแต่ละคนก็จะกระเฮ็ด สูตรมากบ่คือกัน แต่ว่ากระเด็นให้พี่น้องสำหรับคนงบน้อย ถ้างบน้อยก็ตามวงกลมเท่านั้นแหละแต่ว่าเน้นให้ด้วยไปกับบนล่างด้วยเด้อ นะพี่น้องเนาะเพราะว่า ตัวเลขเขา บางงวดบาง บางมือบางวันเพิ่นก็ให้ตรงๆ แต่บางวันเลขก็ออกออกตัวกลับ ก็มีหลาย นะ หกคู่หกหางครับผมสำหรับเซียนขาดปัดครับ วันที่เก้าเดือนเก้านี้ขอให้เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ มีสองเซียนครับ เนาะ ก็คือ เซียนเขมราฐ อาทิตย์ที่ผ่านมา เข้าทั้งบนทั้งล่าง เซียนขาดปัด หลุดแต้มหนึ่ง เกือบเป็นแตกสามตัวคือกันพี่น้อง เนาะเอาอันนี้มือนี้เป็นที่สี่ครับ ตามใครก็จัดได้ เอาตามนั้นครับผมเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องจะได้หาตัวเลขแนวทางเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะเป็นค่าข้าวต้มขนม เป็นค่ากับข้าวรายวันเพื่อรอรัฐบาลไทยเพิ่นเนาะรัฐบาลไทยเพิ่นกับเขาพี่น้องเส้นกับปัดกับแตกสามตัวเนาะแล้วก็เล่าอ่าสำหรับเส้นเขมราฐกับเขาพี่น้องแล้ววันนี้รอติดตามสำหรับเส้นเขมราฐบ่หลายชูเนาะเอาสำหรับมื้อนี้เป็นเล่าวันที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อขอให้สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆสุขุทุกคนมักของท่านใดจัดได้ตามของท่านใดจัดได้ครับผมเนาะทั้งสองให้เป็นแนวทางแค่นั้นเนาะบ่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเด้อเอาสุขๆมันๆครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ